สวัสดีครับพี่น้องชาวสระบุรีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการที่นี่สระบุรี พบกับผมถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ซึ่ง ทุก ครั้งที่ ผมหรือ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีหรือผู้ที่ผม ได้มอบหมายให้มาพบนำเรื่อง ข้อมูลข่าวสารที่พวกเราชาวสระบุรีร่วมคิดร่วมทำร่วมพัฒนาจังหวัดสระบุรีของเราเพื่อทำให้จังหวัดสระบุรีของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าอาศัยพี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นเมื่อ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมได้เป็นประธานในพิธีการถวายเครื่องราชสักการะ พระราชพิธีสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากสำนักพระราชวังแจ้งว่าในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชสักการะอุทิศเป็นพุทธบูชาณเจดีย์สถาน และพระอารามหลวงต่างๆในจังหวัดสระบุรี โดยได้มอบหมายทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระบุรีดำเนินการอัญเชิญ เครื่องราชสักการะในการพระราชพิธีสงกรานต์ ไปถวายอารามหลวงในเขตจังหวัดสระบุรี ผมพร้อมด้วยกับหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคธุรกิจภาคเอกชนและพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีก็ได้นำสิ่งของ เครื่องราชสักการะที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน นำไปถวายตาม วัดในพื้นที่จังหวัดสระบุรีโดยจุดแรกก็ได้ไป ถวายที่วัดพระพุทธฉายอำเภอเมืองสระบุรีจังหวัดสระบุรี จุดที่สองก็ที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเป็นการนมัสการรอยพระพุทธบาท จุดที่สามก็เป็นที่พระพุทธรูปถ้ำประทุม ในพื้นที่ของอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีแล้วก็ จุดที่สี่ก็เป็นพระพุทธรูปถ้ำวิมาน จักรีอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีซึ่งทั้งสี่สถานที่หรือสี่แห่ง ในพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีก็เป็นสถานที่ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชแล้วก็ พระมหากษัตริย์ของไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาและสมัย กรุงเทพมหานครนะครับพระบรมราชจักรีวงศ์ก็ได้เสด็จพระราชดำเนิน มาทรงประกอบพิธีต่างๆใน พื้นที่ทั้งสี่แห่งมาอย่างต่อเนื่องพวกเราชาวสระบุรีก็ถือเป็น พระมหากรุณาธิคุณเป็น ความเป็นสิริมงคลที่พวกเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่อง ถวายราชสักการะในพระราชพิธีสงกรานต์ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีของเราก็พวกเราชาวสระบุรีก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านหาที่สุดไม่ได้พวกเราก็ได้ แสดงออกถึงความจงรักภักดีของการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ให้คงอยู่คู่กับชาติไทยเพื่อสร้างความสุขสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในจังหวัดสระบุรีและใน หมู่พี่น้องประชาชนคนไทยครับนะครับและเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าผมก็ได้นำกำลังเข้าจู่โจมตรวจค้นเรือนจำจังหวัดสระบุรีอีกครั้งหนึ่งก็มีทั้งข้าราชการพลเรือนตำรวจทหาร นะครับบูรณาการสนธิกำลังกันทางทหารก็มีท่านผู้บัญชาการ ศูนย์การทหารม้าพลตรีธรรมนูญกฤษน้อยนำกำลังพลกว่าสองร้อยคนนะครับแล้วก็มีทางทางผู้บังคับการจังหวัดทหารบกโดยท่านรองผู้บังคับการจังหวัดทหารบกก็นำกำลังของทางจังหวัดทหารบกมาร่วมทางกรมทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์กรมทหารม้าที่ห้ารักษาพระองค์ ก็มีทางทีมของทหารมาร่วมทางกองพัน ทหารม้าที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์นะครับทางตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีก็นำโดยท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีพลตรีชลิตปรีชาหาญพร้อมกับท่านรอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีทั้งตัวผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีเองท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรทั้งสองท่านท่านผู้กำกับแล้วก็ทีม ข้าราชการเพื่อนข้าราชการตำรวจทางฝ่ายพลเรือนนอกจาก ผมนะครับแล้วก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีท่านรองชโลธรผาโคตรท่านปลัดจังหวัดสระบุรีท่านธวัช สุรบาลก็นำทีมข้าราชการนำทีมพี่น้องอส ร่วมกับทางปปสภาคหนึ่งก็นำโดยท่านผอ.สงวนศักดิ์กับคณะแล้วก็มีทาง ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดสระบุรีก็รวมกำลังสนธิกำลังทั้งพลเรือนทั้งตำรวจทหารทั้งอสนะครับกว่าห้าร้อยคนเข้าไปจู่โจมตรวจค้นเรือนจำจังหวัดสระบุรีอย่างละเอียดหลังจากที่เราได้จู่โจมตรวจค้นมาอย่างต่อเนื่องทุกเดือน ในวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเราก็ได้เข้าจู่โจมตรวจค้นเรือนจำจังหวัดสระบุรีอีกครั้งหนึ่งก็พบโทรศัพท์สองเครื่อง ซิมการ์ดซิมโทรศัพท์ห้าอันยาไอซ์สามหลอดอุปกรณ์ทั้งที่ดัดแปลงเป็นอาวุธนะครับดัดแปลงเป็นอุปกรณ์ในการเสพยาบ้าเสพยาไอซ์แล้วก็มีอุปกรณ์ ในการเล่นการพนันไพ่ นะครับอุปกรณ์ในการ กระทำผิดกฎหมายอีกมากมายหลายรายการก็มีพี่น้องสื่อมวลชนได้เข้าไปร่วมในการสังเกตการณ์ในการจู่โจมตรวจค้น ซึ่งมีผู้ต้องขัง กว่า สองพันเก้าร้อย คนนะครับกว่า สองพันเก้าร้อย คนก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ที่ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติดก็มีการตรวจปัสสาวะ ให้ครบถ้วนทั้ง สองพันเก้าร้อย กว่าคนเป็นการตรวจที่ละเอียดนะครับเป็นการตรวจที่ละเอียดแล้วก็ปูพรมทุกพื้นที่ปกตินั้นเราจะเข้าไปตรวจในช่วงตั้งแต่ ห้านาฬิกากว่าๆไปถึงประมาณสัก สิบนาฬิกาแต่ในวันที่ห้าเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเราก็ตรวจค้นทั้งวันนะครับเราก็ตรวจค้นทั้งวันเข้าไปในเรือนจำตั้งแต่ก่อนหกนาฬิกาประมาณห้านาฬิกากว่าๆก็ตรวจ ทั้งวันแล้วก็ ตรวจปัสสาวะครบทั้ง สองพันเก้าร้อย กว่าคนอันนี้ก็เพื่อเป็นการที่จะ ดำเนินคดีการที่จะจับกุมการที่ป้องกันการที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ของเรือนจำจังหวัดสระบุรีซึ่งก็เป็นอีก แหล่งหนึ่งที่มีการโทรศัพท์นะครับสั่งยามีการโทรศัพท์ค้าขายยาก็ยังมีการกระทำ มาอย่างต่อเนื่องแม้ว่าเราจะเข้าจู่โจมตรวจค้นมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันแต่พวกนี้ก็มีวิธีการมีกรรมวิธีเราก็คงต้องใช้มาตรการที่เข้มงวดที่เอาจริงเอาจังนะครับผู้ที่กระทำความผิดในขณะต้องโทษในขณะที่อยู่ในเรือนจำจังหวัดสระบุรีท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสระบุรีท่านบอกว่าได้พิพากษาไปแล้วสองคดี ก็จะมีการสู้คดีแล้วก็ประวิงเวลาหรือทวงเวลา ให้ใช้เวลาเนื่องจากมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติดและคดีอื่นๆค่อนข้างมากกว่าจะถึงคดีที่ผู้ต้องโทษในเรือนจำกระทำความผิดจะถึงวันพิพากษาบางทีก็เป็นเวลาประมาณหนึ่งปีหรือกว่าหนึ่งปีเมื่อตัดสินก็ถือว่าได้ถูกต้องโทษหรือได้ถูกจำคุกมาแล้วก็จะได้ถือประโยชน์จากการที่จำคุกหนึ่งวันได้ประโยชน์สองวันคราวนี้ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสระบุรีท่านใช้กฎหมายเข้มข้นไอ้ระหว่างที่ถูกจำคุกคุกมา เมื่อกระทำความผิดคดีอื่นก็ยังไม่เริ่มนับไอ้คดีใหม่ที่กระทำความผิดใหม่ก็ยังไม่เริ่มนับก็จะต้องไปนับโทษต่อจากการที่ได้ถูกจำคุกให้ครบกำหนดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการใช้มาตรการทางกฎหมายที่เข้มข้นที่เอาจริงเอาจังสมมุติว่าถูกจำคุกแปดปีในเรือนจำก่อนที่ จะ ดำเนินคดีที่สองนะครับในระหว่างที่ถูกจำคุกยังไม่ครบแปดปีก็มีการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ผู้พิพากษาจังหวัดสระบุรีทุกท่านก็จะพิพากษาแล้วนับโทษต่อเมื่อครบแปดปีแล้วก็จะนับโทษหนึ่งใหม่ ไปอีกตามที่ได้มีคำพิพากษาจะไม่ใช่ว่าแปดปีนั้นมารวมในคดีที่ทำความผิดในระหว่างที่อยู่ในเรือนจำนะครับอันนี้ก็เป็นการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยใช้มาตรการทางกฎหมายที่เข้มข้นที่เอาจริงเอาจังเมื่อ วันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมก็ได้มีโอกาสไปร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็เป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ก็มีทั้งผม ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านปลัดจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาก็มีการทำบุญตักบาตรที่วัด พระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร เวลา เก้านาฬิกาก็ มีการ ทำพิธีบวงสรวงกวนข้าวทิพย์ที่บริเวณหน้าประตูยักษ์วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร สิบแปดนาฬิกาที่บริเวณลานพิกุลวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารผมก็ได้เป็นประธานเปิดงานแสดงตนเป็นพุทธมามกะและก็เป็นประธานในพิธี เวียนเทียนรอบ มณฑปนะครับรอบมณฑปที่มีรอยพระพุทธบาท อยู่ในมณฑปนะครับประดิษฐานอยู่ที่มณฑปแล้วตอน ยี่สิบสองนาฬิกาก็ได้ร่วมสวดมนต์ข้ามศตวรรษที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารอันนี้ก็เป็นกิจกรรมในวันวิสาขบูชาเมื่อวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าสำหรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีท่านรองจโรธรผาโคตรก็เป็นประธานในพิธีเวียนเทียนและกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ที่วัดมงคลชัยพัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี ท่านรองประดิษฐ์ทิพย์สุมาลัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีก็เข้าร่วม ในพิธีที่ผมเป็นประธาน ที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารในตอน สิบแปดนาฬิกานะครับท่านปลัดจังหวัดสระบุรีท่านธวัชสุรบาลปลัดจังหวัดสระบุรีก็เป็นประธานในพิธีเวียนเทียนและกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาที่วัดพระพุทธฉายอำเภอเมืองสระบุรีจังหวัดสระบุรีแล้วก็ไปร่วมสวดมนต์ข้ามศตวรรษที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารที่ผมเองกับหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนก็ได้ไปร่วมในการสวดมนต์ข้ามศตวรรษนะครับมีทางท่านนายอำเภอพระพุทธบาทก็ไปร่วมตรงนี้ก็เป็นการสร้างความเป็นสิริมงคล สร้างศีลสร้าง สมาธิสร้างปัญญาเพื่อนำหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาใช้ในการปฏิบัติงานในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตแล้วก็เป็นการร่วมเฉลิมฉลองในวโรกาสพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี ที่พวกเราชาวสระบุรีได้ทำกิจกรรมมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ สุดท้ายก็คงต้องฝากพี่น้องชาวสระบุรีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการที่นี่สระบุรี ความสุขของพวกเราชาวสระบุรีจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยมือของพวกเราชาวสระบุรีทุกมือทุกท่านทุกคนนะครับร่วมไม้ร่วมมือกันใช้วิถีของพวกเราชาวสระบุรีสระบุรีเมืองคนดีมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีน้ำใจให้แก่กันพูดคุยกันร่วมคิดร่วมทำ ร่วมพัฒนาจังหวัดสระบุรีของเราก็เพื่อประโยชน์สุขของพวกเราชาวสระบุรีทุกคนทุกท่านนะครับความสุขของพวกเราชาวสระบุรีจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยมือของพวกเราชาวสระบุรีทุกมือทุกคนทุกท่านครับก็ต้องถือโอกาสนี้ได้ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับสุดท้ายขอกราบอาราธนาอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องชาวสระบุรีท่านผู้ฟังท่านผู้ชม รายการที่นี่สระบุรีได้รับแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคล ขอให้สุขภาพกายสุขภาพใจเข้มแข็งแข็งแรงประสบความสุขเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นแล้วตลอดไปนะครับคิดดีทำดีพูดดี ก็จะเกิดประโยชน์สุขอย่างยั่งยืนครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ